ยาคุมฉุกเฉินต้องบอกว่าถ้าหากวัยรุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ป้องกันเขาก็ต้องนึกถึงยาคุมฉุกเฉินอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยจะชัวร์หรือมั่วนิ่มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะคุณหมอว่าจะคุมได้ชัวร์จริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะพลาดก็ได้
ตั้งใจแล้วว่าเราจะกินผู้ชายคนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือไม่ฉุกเฉิน
อ่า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 
เขาเรียกว่า plan ถ้า plan คือมั่นใจแล้วว่าจะฟันเขาแน่ๆ
<chuckles>
เราก็ต้องพกอุปกรณ์ป้องกันตัวเองไปด้วย ก็อันดับแรกฉุกเฉินจริงหรือเปล่า
อืม
อืม เพราะว่าชื่อยาคุมฉุกเฉินเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่าให้ใช้เฉพาะตอนฉุกเฉิน แปลว่าเป็น unplanned
ค่ะ
แปลว่าไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ อาจจะแบบ เอ่อ ช่วงนี้ฝนตกหนักไปติดในกระท่อมร้างเหมือนในละครไทยสมัยก่อนอะเนาะ
<chuckles>
แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจเลย
ค่ะ
แต่ว่าบรรยากาศพาไปอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เกิดมีอะไรกัน แล้วมันก็ฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆ หลังจากนั้นเนี่ย
อืม
ก็คือถ้าเป็นยาคุมฉุกเฉินเนี่ย ก็คือต้องกินภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็คือ สาม วัน
อืมค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินไปแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่ายิ่งกินเร็วก็คือยิ่งดีค่ะ มันได้ผลดีที่สุดก็คือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังจากเกิด
ค่ะ
เหตุการณ์ฉุกเฉินที่ว่านั้น
อืม
แต่ว่านานคือช้าที่สุดก็คือไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าสมมติมันฉุกเฉินจริง แต่เพิ่งระลึกได้หลังจากผ่านไปแล้วสัปดาห์นึงอย่างเงี้ย เพิ่งมากลัวท้อง
โอ้
ไปกินหลังจากมีเหตุการณ์ฉุกเฉินไปแล้ว หนึ่ง สัปดาห์ อันนี้ไม่มีประโยชน์ละค่ะ ก็แทบจะไม่ได้ผล เพราะว่าหลักการของไอ้ตัวยาคุมฉุกเฉินเนี่ยมันก็เป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ซึ่งเป็นฮอร์โมนในปริมาณสูงที่พยายามไปยับยั้งไม่ให้ตัวอ่อน สมมติเกิดมีตัวอ่อนเกิดขึ้นจากการที่ไข่กับสเปิร์มเนี่ยมันมาเจอกันจะไม่สามารถฝังตัวอยู่ใน เอ่อ เขาเรียกว่ามดลูกของเราได้เนาะซึ่งวิธีทาน
ค่ะ
เอ่อ ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยก็มีตั้งแต่ทานหนึ่งเม็ดอย่างที่บอกภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก แล้วก็ทานอีกเม็ดนึง ถัดมา หรือบางคนก็คือถ้าไม่ได้กลัวเรื่องผลข้างเคียงพวกคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะ
อืม
ก็สามารถทานทีเดียว สอง เม็ดคู่กันไปได้เลย และเดือนหนึ่งไม่ควรจะฉุกเฉินเกินสองหน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเดือนหนึ่งฉุกเฉินเกินสองหนเนี่ยเรียกไม่เรียกว่าฉุกเฉินแล้ว เรียกว่าไม่รู้จัก เอ่อ ระมัดระวังป้องกันตัวเองนะ
<chuckles>
เออ เพราะฉะนั้นก็ถามว่าบางคนน้องๆบางคนถามว่าโอ๊ยแต่ว่าบางทีหนูก็ฉุกเฉินทุกวันเลยจริงๆอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไหม
<chuckles> ค่ะ
ก็ ถ้าทานยาคุมฉุกเฉินนานเกินเดือนละสองหนนะคะ หรือว่าเกินสี่เม็ดขึ้นไปเนี่ยเราพบว่ามันเพิ่มความเสี่ยง
อืม
ของการเช่นตั้งครรภ์นอกมดลูกในระยะยาวเนี่ยก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงเรื่องของพวกโรคมะเร็งก็ได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นเรื่องของผลข้างเคียงจากตัวฮอร์โมนในปริมาณสูง
ค่ะ
ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อยาคุมฉุกเฉินก็เก็บไว้ใช้เฉพาะตอนฉุกเฉิน
อืม
จริงๆ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้คิดว่าอยู่ในวัยที่แบบมีโอกาสจะไปอยู่ในที่เขาเรียกระโหฐานนะเนาะ ระโหฐานมันแปลว่ามิดชิดนะคะ
อา
กับผู้ชายสองต่อสอง หรือว่าจะเพศเดียวกันก็ได้เดี๋ยวนี้มันมีหลายแบบแล้วอะ ก็แต่ถ้าเป็นแบบว่าต่างเพศอย่างเงี้ยมีโอกาสจะตั้งครรภ์ได้ จะให้ดีถึงเป็นผู้หญิง
อืม
พี่ก็แนะนำว่าให้รู้จักพกถุงยางอนามัยติดตัวไว้ ปลอดภัยกว่า
ใช่
อืม
ค่ะ
นะคะ
หรือค่ะ หรือไม่อย่างนั้นถ้าสมมุติว่ามีการ เอ่อ อยู่อาศัยร่วมกันกับแฟน หรือว่ามีกิจกรรมทางเพศกันสม่ำเสมอเนี่ย ก็คุมกำเนิดให้มันจริงจังไปเลย ก็มีวิ ตั้งหลายวิธีจะกินยาคุมแบบเนาะ
ใช่ มีตั้งหลายวิธ
รายีเดือน หรือว่าจะฉีดจะฝังก็แล้วแต่สะดวกอืม
ใช่แล้วก็พวกถุงยางอนามัยเนี่ย มันอาจจะเป็นความเชื่อเมื่อก่อนว่าใช้แล้วมันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเทคโนโลยีมันมาดีมาก มันมีทั้งแบบบางบางแบบจนแทบจะไม่รู้สึกเหมือนว่าไม่ได้ใส่ รสชาติก็มีหลากหลายนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปอิงความเชื่อว่าแบบใส่ถุงยางมันไม่ดีหรอก
อืม
มันไม่ฟินหรอกอะไรเงี้ย ไม่ ไม่เกี่ยวนะเพราะฉะนั้นเอ่อ
อา ๆ ไม่เกี่ยว
เขาเรียกว่าความฟินจากการที่เราแบบได้แสดงความรักกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ถูกปิดกั้นโดยการใช้ถุงยางอนามัยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจ ไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคอะไรหรือเปล่า ยังไงก็หมอยังแนะนำให้ใช้ถุงยางอนามัยเสมอ เพราะว่ามันช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศ
อืม
โรคอื่นได้ด้วย นอกจากเรื่องของการตั้งครรภ์เนาะ
ค่ะก็ได้ประโยชน์
อืม
สอง อย่างเลยนะคะ ที่สำคัญก็น้อง ๆ จะต้องรู้ตัวเองนะคะว่า สถานการณ์เสี่ยงเนี่ยมันคืออะไร และที่สำคัญถ้าหากว่ายังไม่พร้อมจริง ๆ เนี่ยนะคะ ยับยั้งชั่งใจ แล้วก็อย่าเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในสถานการณ์เออ
ก็อยู่ใช่
ที่มันเสี่ยง ๆ อยู่กันสองต่อสองแบบนี้นะคะ
ที่เสี่ยง ละครมีให้ดูบ่อยลูก
อืม
จะต้อง เราจะต้องรู้จักดูแล้วเอามาปรับใช้
<laughs>
ยกเว้นเราตั้งใจแล้วว่าเราจะกินผู้ชายคนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อา
อันนี้ก็คือไม่ฉุกเฉิน
ๆ ๆ ๆ ๆ
เขาเรียกว่า plan ถ้า plan คือมั่นใจแล้วว่าจะฟันเขาแน่ๆ
<chuckles>
เราก็ต้องพกอุปกรณ์ป้องกันตัวเองไปด้วยนะแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ตั้งใจไม่
อา ค่ะ
plan จริงๆ วิธีที่เราจะเลี่ยงไม่ให้เกิดไม่ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ คือไม่ปล่อยให้ตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีความเสี่ยง
อืม
ไม่ไปอยู่ในที่ที่เราแบบมีแนวโน้มว่าบรรยากาศมันจะพาไปนึกออกไหมเออ เพราะฉะนั้นก็คือต้องหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนั้นก็จะดีกว่าที่จะต้องมาเขาเรียกมากังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วภายหลัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าเอ้ย จะท้องไหมกินยาคุมฉุกเฉินถูกหรือเปล่าทันไหมมันจะมีอะไรทำให้ยาดูดซึมไม่ดีหรือแบบเอ้ยตายแล้วผู้ชายแบบติดโรคสกปรกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็ต้องกลับมานั่งคิดกังวลภายหลังหรือแม้แต่น้องผู้ชายเองแม้แต่น้องผู้ชายเองสมมุติถ้าเกิดฉุกเฉินขึ้นมาถึงน้องผู้ชายจะไม่ต้องมานั่งกังวลว่า
อืม อืม
ตัวเองจะท้องไหมแต่ก็อาจจะกังวลว่าทำให้ผู้หญิงท้องหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะไม่กังวลว่าทำให้ผู้หญิงท้องหรือเปล่าแต่บางทีก็ต้องมานั่งกังวลอีกว่าตัวเองจะติดโรคอะไรมาจากผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะไปเที่ยวเมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นยิ่งตอนเมาเมาอยู่มันขาดสติเราก็เขาเรียกว่าการป้องกันดูแลตัวเองมันก็ลดลงแล้วด้วยธรรมชาติเพราะฉะนั้นน้องผู้ชายถ้ายังอยู่ในวัยที่เราต้องการเขาเรียกว่าหาประสบการณ์
อื ม
ศึกษาทดลองอะไรไปเรื่อยๆ ก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเอง ก็ยังแนะนำว่าต้องใส่คอนดอมหรือว่าถุงยางอนามัยอยู่ดี และจะทำให้เราสามารถเขาเรียกว่าทดลองหาประสบการณ์ใหม่ได้
อืม
โดยไม่ต้องมากังวลกับผลที่มันเกิดตามภายหลังเนาะอืม
อาก็อย่างน้อยๆก็เป็นการรักตัวเองด้วยนะว่าเราจะต้องมีเซ็กซ์แบบมีความรับผิดชอบด้วยไม่ใช่ปล่อยให้ผู้หญิงเนี่ยต้องมาท้องแล้วมาทำแท้งสุดท้ายก็ลงเอยที่การทอดทิ้งกันแบบนี้ไม่โอเคนะคะยังไงก็เริ่มตั้งแต่ตัวเราตอนนี้แหละนะคะก็มีเซ็กซ์แบบรับผิดชอบเนี่ยจะไม่มีใครว่าเลยนะคะ
ใช่ ใช่